อุ้ยเธอนี่สวย
โอ้น่ารักเนาะ
เดี๋ยวให้น้องออกจากห้องคลอด
ผมว่าเหมาะดีนะครับคุณเอิญ
ใช่ไหม
ดูร้านนู้นก่อนก็ได้
อ่ะ
พี่ครับผมขออันนี้ชุดหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
อุ๊ยอันนี้น่าจะดีฆ่าเชื้อด้วย
อุ้ยดีมากนะครับตรงนี้ต้องใช้เลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยคิดก่อน
ไม่ได้ซื้อให้
หรือจะซื้อสำลีเลยบริการ
ผมว่าก็ดีนะครับจำเป็นมากๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนละกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา
พี่ครับผมขอแบบนี้ชุดใหญ่ชุดหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
หรือเราจะไปบำรุงนมบำรุงลูกดี อันนี้ก็อยาก นี่ก็อยาก หรืออันนี้ดี
คุณเอิญจับอันนี้คุณเอิญจับอันนี้คุณเอิญก็จับอันนี้เอาหมดเลยแล้วกัน ได้ของมาเยอะแยะเลย จ่ายตังค์ดีกว่า เอ๊ะ เราไม่มีเงินนี่หว่า